หลายคนสงสัยนะครับนะว่าทำไมตรงนี้เขาเรียก เนิน500นะครับนะจุดชมวิวเนิน500นะครับผมจะอธิบายให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับนะการที่เขาเรียกเนิน500นะครับมันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับที่สำคัญนะครับตรงนี้มันจะเป็นแหลมๆออกมานะครับนะผมจะให้ดูแผนที่นะครับนะ ดูครับ แผนที่ ตรงที่เราอยู่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็นี่คือเนิน500นะครับเป็นจุดที่สูงนะครับจะมองเห็นประเทศกัมพูชาตรงนี้นะครับนะจะมองเห็นประเทศลาวตรงนี้นะครับนะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับแล้วก็จะมองเห็นฝั่งไทยฝั่งนี้นะครับนะจะเป็น เหวลึกนะครับรอบรอบตรงนี้นะครับเหวลึกตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการที่เวียดนามเข้าตีนะครับนะเวียดนามเข้าตีแล้วก็ ทหารไทยได้เข้าตีคืนนะครับนะเข้าตีคืนก็โดนกลลวงนะครับนะกลลวงคือทหารเวียดนามถอนออกจากที่ตรงนี้นะครับคิดให้ทหารไทยคิดว่าเข้าตีได้นะครับมันก็ยิงปืนใหญ่นะครับ มันยิงปืนใหญ่จากเนินนี้นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงจากเนินตรงนี้นะครับนะมาใส่ตรงนี้นะครับเนิน500นะครับที่ว่ากลลวงที่ทหารไทยขึ้นไปอยู่ตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับนะแล้วก็ได้โดนลูกกระสุนปืนใหญ่เยอะนะครับถล่มตรงนี้นะครับราบเป็นหน้ากองนะครับนะจนไม่มีนะครับไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆให้หลงเหลือนะครับนะจุดยุทธศาสตร์นะครับมันก็จะมีคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับผมก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเบิร์มบังเกอร์เก่าทั้งนั้นนะครับกันแนวเขตหน้าผานะครับนะยาวไปถึงนู่นนะครับนะ อันนี้จะเป็นบังเกอร์เก่านะครับตรงนู้นก็จะเป็นบังเกอร์หินนะครับใต้ถ้ำหินจะเป็นบังเกอร์นะครับนะ จุดยุทธศาสตร์นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งไทยนี่จะไม่ค่อยมีนะครับนะ ส่วนฝั่งไทยนี่จะไม่ค่อยมีนะครับบังเกอร์จะไม่เท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ของทหารไทยขึ้นมาตรงนี้นะครับนะทหารไทยขึ้นมานะครับจะไม่ค่อยมีนะครับจะมีเฉพาะ บังเกอร์ ฝั่งนี้นะครับนะจะเป็นบังเกอร์ฝั่งนี้ยาวมาถึงตรงนี้นะครับยาวมายาวมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปถึงหน้าผาฝั่งนู้นนะครับนะเป็นบังเกอร์ยาวนะครับที่ทหารไทย คอยอยู่ในบังเกอร์อยู่ตลอดนะครับป้องกัน ตรงนี้นะครับนะ และที่เหลือก็โดนกลลวงมันก็นะครับยิงปืนใหญ่นะครับถล่มตรงนี้นะครับราบเป็นหน้ากองนะครับนะกลลวงนะครับ อย่างที่บอกนะครับนะ ก็ดูแหละครับนะจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับตรงนั้นก็เป็นที่ตั้งปืนใหญ่นะครับนะ ตรงนี้เขาลูกนี้ก็เป็นที่ตั้งปืนใหญ่นะครับนะตรงนั้นจะเป็นฝั่งพี่น้อง เขมรนะครับตรงนั้นจะเป็นฝั่ง พี่น้องสปป.ลาวนะครับนะตรงนี้จะเป็นฝั่งพี่น้องประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับนะดูครับ นะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนหลังปลาวาฬนะครับนะตรงนี้จะเป็นเหมือนหลังปลาวาฬนะครับไปสิ้นสุดตรงนู้นนะครับนะถึงสิ้นสุดตรงนู้นนะ ตรงนี้จะเสียยอมเสียไม่ได้นะครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับนะ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือเราเสียไม่ได้นะครับนะ เราเสียไม่ได้ก็คือมันมองเห็นสามประเทศนะครับ ตั้งปืนใหญ่ตรงนี้นะครับ สามารถยิงไปถึงประเทศลาว แล้วก็ยิงไปใส่ถึงเขมรได้นะครับ ถ้าเขาได้ตรงนี้ไปนะครับนะ เขาก็จะยิงนะครับนู่นพี่น้องประเทศไทยนะครับนะ เขายิงใส่ได้หมดนะครับ หมู่บ้านไหนหมู่บ้านไหนนะครับนะ เขายิงใส่ได้หมด ตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับ เป็นศูนย์กลางใจกลางนะครับ ก็ว่าได้นะครับนะ เป็นเหมือนหัวปลาวาฬนะครับ เป็นหลังปลาวาฬตรงนี้นะครับนะ ผมก็จะพาดูนะครับ เดินรอบๆนะครับ ไป สมุนกลับแล้ว พี่น้องนะครับ เดินกลับแล้วนะครับนะ มันก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมก็ขึ้นมานานแล้วนะครับ ผมได้ยินเสียงตรงนี้นะครับ เหมือนมีคนมาเคาะมาขุดอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับนะ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าผมได้ยินเสียงจริงๆ เมื่อกี้นะครับนะ เราก็จะพาพี่น้องกลับแล้วครับ ขนลุก ขนลุกแล้วครับตอนนี้นะ ท่านคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งนะ ผมก็มานะ ถ่ายทอดเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนะ สารคดีประวัติศาสตร์นะครับนะ ให้พี่น้องคนไทยได้รับชมกันนะครับนะ เนี่ย ขวยไส้เดือนนะครับนะ ขวยไส้เดือนที่หลายๆ คนไม่เคยเห็นนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เป็นแสนๆ นะครับนะ บอกไว้ก่อนนะครับ นี่ เห็นไหม ขวยไส้เดือนนะครับ เป็นจุกเป็นจุกขึ้นมาแบบนี้นะครับนะ ส่วนมากหลายๆ คนจะไม่เคยเห็นนะครับ ขวยไส้เดือนที่ใหญ่ที่เยอะที่สุดนะครับ ตรงนี้เยอะหน่อยนะ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ ส่วนมากแถวนี้จะเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับนะ เป็นภูเขาหัวโล้นเนื่องจากโดนปืนใหญ่นะครับนะ เนื่องจากโดนปืนใหญ่นะครับ เป็นพื้นที่สู้รบเก่านะครับนะ เป็นพื้นที่ที่โดนปืนใหญ่เยอะที่สุดครับ ตรงนี้สงครามช่องบกนะครับ ช่องบกก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาลูกนู้นนะครับ ช่องบกนะ ตรงนี้เป็นเนิน 500 นะครับนะ ไป เราก็เดินลงไปนะครับ นะ ใครที่ขึ้นมานะครับ อย่าลืมถุงขยะนะครับนะ ถุงขยะให้เก็บลงไปด้วยนะครับนะ ข้างบนไม่มีถุงขยะนะครับนะ ไม่มีถังขยะให้ใส่นะครับนะ ก็เก็บลงไปด้วยนะครับ เก็บลงไปเผื่อว่านะครับ คนอื่นเข้ามาเที่ยวชมนะครับ จะได้เห็นว่าเป็นสะอาดตานะครับ ไม่มีขยะนะครับนะ ก็จะได้ช่วยเหลือพวกพี่ๆ ทหารที่เขาประจำการอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนะ รักษาความสะอาดนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สวยงามของคนไทยนะครับนะ ไป นี่ครับ ตอนนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวนะครับนะ ขึ้นมาชม กลับแล้วนะ ไกด์นำทางเราก็สิ้นสุดนะครับนะ ผมก็จะกลับแล้วนะครับนะ โอเค บ๊ายบายหน่อยนะ ผมก็ได้ลาน้องๆ นะครับนะ ลูกปืนที่ยิงกันแต่ก่อนนะครับ เอาไปให้ดูนะครับนะ มีระเบิดอะไรบ้างนะครับ นี่ระเบิดข้าวโพดนะครับ ตลับคีมนะครับ ปิ่นโตนะครับ หัว RPG นะครับ หาง RPG ก็มีนะครับนะ หลังจากนั้นก็จะมีปืนคกปืนคอ ระเบิด M203 06 อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ดูเยอะแยะมากมายนะครับนะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของ ระเบิดเก่าๆนะครับนะ มี และก็จะมีแบบนี้อีกเยอะนะครับข้างบนนะครับนะ เราก็ให้ดูแค่นี้นะครับ ดูครับ ดูครับ นะครับ ไป เอาแบบไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้นะครับนะ ไหลลงไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องแตะเบรกไปเรื่อยๆนะครับ เบรกเราต้องแตะนะครับ ขี่มาประมาณสัก 2-3 กิโลนะครับนะ เราก็มาถึงปากทางที่สนามเขาเรียบร้อยนะครับนะ ตรงนั้นก็จะไปช่องบกนะครับนะ ตรงนี้จะไปเนิน 500 ข้างหลังเรา ตรงนี้จะเป็นทางกลับบ้านนะครับ ไป สำหรับพี่น้องนะ เราก็มาถึงข้างล่างโดย สวัสดิภาพนะครับนะ ดูครับ เรามาจากนู้น เห็นไหมครับ ภูเขาเล็กๆนู่น เรามาจากข้างบนนะครับนะ เนิน 500 นะครับนะ เวลาเขายิงปืนใหญ่ลงมาก็มาถูกหมดแถวนี้นะครับนะ หมด ตอนนี้เราก็ยืนอยู่เขื่อนบ้านโนนสูงนะครับพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้เป็นเขื่อน เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับนะ เวลาเรามาเที่ยวมาอะไรนะครับนะ หลังจากที่เราลงมาถึงข้างล่างนะครับนะ อย่างปลอดภัยนะครับนะ หลายๆคนที่อยากจะมาท่องเที่ยวนะครับนะ หลายๆคนที่อยากจะมาก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มีฐานพี่ทหารอยู่ข้างบนอยู่ประมาณ 3-4 ฐานถึง 6 ฐานนะครับนะ ฐานทหารพรานนะครับนะ โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับผม